ก็สถานการณ์น้ำปีนี้นะครับน้ำนอนคลองเร็วนะครับในลุ่มน้ำท่าจีนเราเนี่ยนะฮะมี ต้นกันยาเราก็มีน้ำ รองรังอยู่ในแม่น้ำในจำนวนมากแล้วนะครับแล้วก็บางจุดก็เป็นช่วงๆก็เคยมีการล้นตลิ่งขึ้นมานะฮะจากการที่เราดูจาก ของชลประทานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟน้ำเนี่ยบอกว่ามันล้อปี65 65เนี่ย64เราท่วม65เราท่วมใช่ไหมครับเนี่ยผมดูทรงแล้วว่ามันจะล้อปี65เราตลาดน้ำวัดลำยาของเราเนี่ยมีโซนที่ลุ่มกว่าก็คือจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนไปถึงสุดทางนู้นนะครับ100 กว่าเมตรนะฮะก็ เป็นโซนที่ มีเขื่อนที่ต่ำกว่านะเราก็ได้ดำเนินการป้องกันนะครับก็เรียงกระสอบเป็น3แถวแล้วก็4แถวตามลำดับนะครับ16 17เนี่ยปลายเดือนเนี่ยนะครับปลายเดือนกันยาเนี่ยถ้าเกิดว่าทางสุพรรณทางอะไรเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มันมีโอกาสที่ท่าจีนเนี่ยจะต้องแบ่งน้ำมาจากเจ้าพระยาบ้างเราอยู่นอกคันกั้นน้ำเราก็ ต้องลงมือทำนะต้องทำก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมรสุมนะครับแล้วก็อัตราการหนุนนะฮะการหนุนของน้ำทะเลนะฮะซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูน้ำหลากยังไงก็ต้องมีน้ำมากกว่าปกติอยู่แล้ว
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจรโทรศัพท์ 0819812557 มูลนิธิหลวงตาน้อยองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส อีซูซุตั้งเซียฮวดผู้นำด้านยานยนต์ให้บริการทุกท่านดุจญาติมิตร